สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลูกอีสาน Channel นะครับมื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะครับกับครูกอบครับในช่องลูกอีสาน Channel นะครับเดี๋ยว มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งนะครับสำหรับโครงสร้างนะครับเฮ็ดบ้านนะครับอ่า บ้านน็อคดาวน์นะครับแต่ว่าอันนี้สิเป็น ปูนนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วนี่เป็นการลงเสานะครับอ่าคลิปนี้เฮาก็พามาเบิ่งนะครับในเรื่องของการเทคานนะครับ อันนี้สิเป็นบ้าน นะครับ ความกว้างของเขานี่ก็สิเป็น อ่า สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า คูณหก นะครับ อ่า สามจุดห้า คูณหก นะครับ อ่าอันนี้ก็ขึ้นเสานะครับเสากะประมาณ อ่าหกต้นนะครับ เสาหกต้นอันนี้เป็นพื้นที่ใช้สอยของ อ่าตัวบ้านนะครับพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านนะครับค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียว นะครับ อ่า แล้วก็มีบริเวณนี้นะครับก็สิเป็น อ่าระเบียงนะครับระเบียงเข้าห้องนะครับ บริเวณบริเวณนี้ก็สิเป็น ครัวนะครับมันก็สิเป็นห้องน้ำนะครับโดยตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าของเฮาก็สิยื่นออกจากหลังบ้านนะครับ อ่าตู้เสื้อผ้าสิยื่นออกจากหลังบ้านนี่ นะครับประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซน นะครับ อ่าอันนี้บริเวณนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับพื้นที่ใช้สอยในบ้านของเฮามันก็สิกว้างขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ก็ เป็นอีกหลังนึง นะครับ อ่าอยู่นี่ก็ประมาณสามหลังนะครับ อ่าโดยต้นแบบก็สิเป็นบ้านหลังสีฟ้านั่นแหละครับอันนั้นคือต้นแบบนะครับ อ่าอันนี้เขาก็เทคาน เทคานไว้นะครับ นี่แหละครับ ลักษณะของ รูปแบบบ้าน นะครับ อ่าจะดึงเอา คล้ายๆกับบ้านน็อคดาวน์นะครับ นะครับต้นแบบมาจากบ้านน็อคดาวน์แต่ว่าเราใส่ปูนนะครับ อ่าใส่ปูนราคาก็สิ drop ลงอีกนะครับ อ่าราคาก็สิ drop ลง นะครับ ความแข็งแรง ความแข็งแรงก็ สิดีนะครับสิดีกว่า นะครับ อันนี้ก็ เป็นบล็อกเทคานนะครับ บล็อกเทคาน บล็อกเทคานอันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะครับ เทคานเทคานแล้วเราก็สิได้ลงนะครับ ครับก็โดยโดยประมาณนะครับเนาะ อ่าโดยประมาณ กำลังขนดินเขานะครับพี่น้อง ครับก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวมีเพิ่มเติมอีหยังนะครับก็สิเอามาให้ สู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับต่อไปก็เหลือการก่อนะครับต่อไปก็เหลือการก่อ ครับ เอาว่าขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะ อ่าก็ ขอฝากไว้นะครับกับช่องลูกอีสาน Channel นะครับหลากหลาย อ่าแนวเบิงนะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง พ้อกันใหม่ครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ